ลมเยอะเหมือนกันว่าแบบกรณีแบบล่มเรือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้ติดตามตรงนี้บ้างไหมลูก
ครับ ครับผม เห็นใจครับผมเห็นใจแล้วสงสารมุกมากๆเพราะช่วงเราก็มีให้กำลังใจไปทางทาง
อืม
ทางเขาแล้วเพราะว่าก็ไม่อยากให้มันมันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นไม่อยากให้คนไปลุมว่าเขาซึ่งจริงๆแล้วมันมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอย่างเงี้ยครับคือเราก็เราก็ให้กำลังใจไปเรียบร้อยแล้ว
อืม คือเราหรือคือใครหรือยังไง
จริงๆแล้วผมว่าเขาเป็นคนสวยน่ารักแล้วน่ามองและมีเสน่ห์มากๆแล้วเป็นคนเก่งและคนดีมากๆไม่มันไม่มันไม่น่าแปลกใจเลยที่หลายๆคนจะเข้ามาให้ความสนใจเขาอยากเข้ามาจีบอยากเข้ามาพูดคุยกับเขาอย่างเงี้ยฮะ
อืม จ้ะ
ไม่แปลกครับ ห่วงครับห่วงห่วงเพราะว่าคือ มันเอ็นไปทางที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง บางคนก็ว่าเขาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไปในทิศทางที่ว่าคบหลายคนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ประมาณมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นคืออยากให้มองกว้างๆว่า เขาสามารถมีเพื่อนได้เยอะมากๆที่อยู่ในช่องเราก็ดีอยู่ต่างช่องก็ดีเพื่อนเขามีทั้งเป็นไปได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายสามารถเป็นเพื่อนกันได้พูดคุยกันได้การที่เขาบอกว่ากำลังคุยคุยอยู่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะกำลังจีบอะไรกับใครอยู่เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันให้คำแนะนำปรึกษากันเหมือนกับที่เราแลกเปลี่ยนกันในในเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
ผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจทั้งในบ้านของเข้มและบ้านมุกและบ้านเข้มมุกอะไรเงี้ยทุกคนจะเข้าใจในในในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
เข้มรู้สึกว่าเป็นแรงกดดันไหมเพราะความเป็นคู่จิ้นเออแล้วชีวิตส่วนตัวเออมันโยงใยกันไปหมดว่าคนมาโยงแบบ
ไม่ฮะคือจริงๆแล้วเราดูแลกันเป็นครอบครัวมาตั้งแต่ตั้งแต่โซ่เวรีแล้วครับเราดูแลกันให้คำปรึกษากันไม่ว่าจะเป็นผมพี่หนิงพี่ต่อหรือว่ามุกดาเองเราให้คำปรึกษากันที่ดีมาตลอดเราอยู่กันเป็นครอบครัวมาตลอดเพราะฉะนั้นแล้วมันมันจะไม่เกิด คำว่าอึดอัดหรือเกิดคำประเด็นคำถามในใจของเราตลอดมันจะไม่มีครับเราก็ดูแลกันไปเรื่อยๆเจอกันเรื่องไหนเราก็ดูแลกันไปอย่างนี้ดียังเหมือนเดิมเลยครับยังเหมือนเดิมเพราะมุกก็ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมให้สัมภาษณ์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมยังดูแลกันเหมือนเดิมเพราะเราต้องเจอกันอีกในระยะที่ยาวมากๆในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเจอกันแล้วก็เราก็ยังเหมือนเดิมดูแลกันเป็นปกติอย่างเงี้ยครับมีอะไรที่เราสามารถช่วยได้เราก็ช่วย ประเด็นมันไม่ได้มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยฮะก็มุกก็ผมเชื่อว่าเขาก็คงเข้าใจ
อืม
เขาคงเข้าใจแล้วทุกคนจะเข้าใจฮะ
อืมเรือไม่ล่มนะเรือยังไม่ล่ม
ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามกระแส
เออแล่นเร็วเลย
แรงลมแล้วก็แรงคลื่นเราก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
แต่เราก็แต่เราก็มีแรงใจเนอะ
ๆฮะ
เราก็มีแรงใจเนอะ
ครับก็มีแรงใจก็ช่วยกัน
ยังพายให้ให้พายกันต่อได้เนาะ
ครับผมพายคนละข้างไปด้วยกันนะครับ
พายกัน
พายกันต่อไปทุกวันนี้เขาติดเทอร์โบให้กันแล้วนะ เออมีจังหวะน่ารักน่ารัก ฮะเรือมันแรงฮะ